ไป ควานขันนะคะ
ครับครับผมเดี๋ยวก็พาเอาช้างกลับบ้านแล้ว
พ่อควานพลายเป๊ปซี่นะคะ เอาอาหารมาให้หนุ่มสุรินทร์นะคะ
ไป กินข้าวกินแล้ว
เข้าได้เลยเข้าได้เลยเก่งมากๆเลยควานขันเนี่ย เดินข้างหน้าข้างหลังได้หมดเลยนะคะ
เข้าไปหาหมอ ที่ยื่นส่งมาดีเลย
มันหน่อยรถเขาหน่อยแล้วมันจะทำมันให้
เศร้าละเออเศร้าตกมันละ
ทำมันเหี่ยวนะ
อืม
อันนี้ แค่ย้อยนิดเดียวนี่ก็มีปัญหาแล้วนะ
หายตกมัน หายตกมันละ
ต้องต้อง
แล้วพี่หนุ่มเป็นไร พี่หนุ่มจะได้กลับซุ้มไหมต้องถามนักขันเขาจะเอากลับไหม
ก็ต้องรอดูว่าเขาหายตกมันจริงไหม
อืม
ถ้าเขาหายตกจริงๆเรา
แต่ถ้าผมดูแล้วถ้าเขาปลูกอยู่นี่แล้ว
ถ้าผูกอยู่นี่มันเป็นไรได้กินดีอยู่ดี
ถ้าพอปลูกอยู่นี่แล้วพอมีรายได้เขา
อืม
อืม
ก็ปลูกอยู่นี่นะ
เขาได้กินตลอดอยู่นี่
แต่ว่าอย่างว่ามันก็ไม่
ไม่มีลมแล้ว
อยู่บ้านมันมี เป็นโรงช้าง
มันเป็นลม
ได้ดีอย่างเสียอย่าง
แต่อยู่ตรงนี้เขาได้กินตลอดไงมีคนมาหาบ่อยๆก็ดีอย่างนี้แหละ
อืม
เดี๋ยวก็คุณตาก็แวะมาเดี๋ยวผมก็แวะมาอย่างนี้
อืมแต่ถ้าคุณก็มาได้
ง่ายๆ
หายตกมันแล้วนะคะหายตกมันแล้ว หยุดละ
หนุ่มชอบ
หนุ่มสุรินทร์ก็มัดใกล้ๆซุ้มหลังคาเขียวนะคะ เริ่มกิจกรรม
เลี้ยงได้ไปแล้วสองตัว
ควานขันก็เอาอาหารมาเทให้น้องน้องน้องหนุ่มสุรินทร์น้องพลายหนุ่มสุรินทร์
แต่ขนาดให้เจ๊ไปเลี้ยงแกยังไม่เลี้ยงเลย เออ
มันต้องเอาใจใส่เขาด้วยดิเวลานั้นเนาะเวลาเราพาเดินอย่างนี้
พ่วงสองไหม
ยากเล่นยาก
ผมจะมาขันต้องไปเห็นตอน เจ๊ทำให้ดูเลย ยอด
ดีแล้วอย่าไปลงเยอะ งายาวเลย
ยาวๆเลยครับ ผมว่า สองปี
งางา
เหมือนเหมือนเกรงใจควานขันจังเลยเนาะ มันกลัวควานขันอะ
นิ่งนะเวลามา
นิ่งนะนิ่งนิ่งมากเลย
เคยเห็นช้างที่เขาใหญ่ หนักเก้าตัน
เวลาให้บัวนี่นิ่งนิ่ง
เออ
ตาจะเดือนนะ
อ่า หายตกมันแล้วไงอ้อนอ้อนควานขัน
ถ้า ถ้าเป็นช้างป่าผมว่า เป็นการเดาเอา
แต่งาเหมือนจะเหมือนจะ จบกันไหมควานขัน
จบ
อืมจบกัน
เป็น ดีเป็นเขามองกันตกอย่างนี้รอเรา
อืม
แต่ก็เป็น
ไว้
อืม
ไปได้อยู่แต่มันก็เป็นไปได้ยาก
วิดีโอวิดีโออะไรจานลึกเจ็ดตันเดี๋ยวนี้เขาจะให้ลดน้ำหนักแล้ว
อืม
เท้ามันบวม
เจ็ดตันนี่ทั้งสูงทั้งใหญ่ใช่ไหม สูงเท่าพี่ฟุกไหม
มันไหว
สูงกว่าพี่ฟุกอีกอยู่ใส่ซีดอจะนี่
อืม
อยู่ของเราอุทัย
อ๋อที่ออกข้าวอะนะ
โอ้เห็นบอกเขาให้ลดน้ำหนัก
อืม
หนักเจ็ดตัน
อืมขาบวมหนักเกิน อ้วนเกิน
แต่ถ้าถามว่าช้างเก้าตันนี่น่าจะมีไหม
ดูพ่อหนุ่มสุรินทร์ทานอย่างมีความสุขนะคะ หายตกมันแล้วหายตกมันแล้วหนุ่มสุรินทร์
ในใจไม่เคย
เพราะควานเกตไปธุระนะคะ ควานขันเลยทำหน้าที่แทนนะคะวันนี้
ถ้า
เอาอาหารมาเทให้พ่อหนุ่มสุรินทร์ทานนะคะ
ช้างป่าเก้าตัน ไม่เป็นการคาดคะเนน้ำหนักเลย มันต้องเอามาชั่งก่อนถึงไม่เคยรู้ โอ้นะคันเขาว่าสินค้าสั่นหมดแล้วเขาว่า
เขาลงแล้ว
ลงเลย
ลงแล้วลงแล้ว
เราไปผูกไว้ใช้ที
ทุกไว้บงชื่นเนี่ย
ปล่อยกินยา
ไปปล่อยเขากิน ดูนะ
เราไปดีกว่าคันขันไปแล้ว กลัว กลัว เดี๋ยวเราตามไปดูรุ่นเล็กต่อนะคะ ไปตามดูพี่บัวต่อกันเลยจ้า
จนข้อเท้าบวม
มาดูพี่บัวต่อกันเลยจ้า
ข้อเท้าบวม อ้วนเกิน อ้วนไปก็ไม่ดี
พี่บัววันนี้ ไม่ได้มัดข้างในนะคะ เพราะว่าพลายเป๊ปซี่มานะคะ พี่บัวก็เลยมัดตรงจุดนี้นะคะ แต่ไม่ร้อนหรอก ไม่ร้อนหรอกเนาะบัวเนาะ
ไปเลยจ้าง เลยจ้างเราก็ ไปไปเลยยัง แต่ว่าหนูบัวไม่ห่วงของกินห่วงของ แต่ว่าไม่ห่วงกับ ไม่ห่วงกับอะไร ไม่ห่วงกับ กับครอบครัว ดูเลย
เฮ้ย
โนลูกไม่ไหวก็บอก ยังไม่ได้ไปตึกเลยเนี่ยจะไปตึกเลยแหละ ในอยู่นะ ยอดโชว์โชว์กลางกัน โชว์กลางกัน
เออวันโซ่โซ่
ดูดูแท็กซี่ จะคันมึงนัดหนูเลย มึงนัด อืม พี่จะไปไหนครับเนี่ย
เออให้ตัวตรงไง
โอ้ยพลอยทอง โอ้โห เราเป็น
เขาทำทำแปลงหมอทำไมกิน
คุณที่อัธยาศัยดีมากแข็งแรงมากเป็นลูกชายบุญชน เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวให้น้องต้าก่อนน้องต้าน้องต้า เอาอันนี้ไปฝากพลอยทองหน่อยลูก ผลไม้นะครับให้น้องต้า
วัวทำอะไรบัวทำอะไรดูบัวทำอะไร
ตัวโตเป็นหนุ่มแล้วครับ
ดูบัวทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูน้องมงคลกันต่อนะคะทางฝั่งโน้นนะคะไปดูน้องมงคลต่อกันเลยจ้า เอ้ยเอ้ย มีความสุขไหมลูกสนุกไหมได้มาซุ้มหลังคาเขียวครับ มีทรายเล่นด้วยตรงนี้มีทรายเล่นนะคะ น้องมงคลชอบเลย ตอนนี้พ่อควานกับ พ่อควานสองท่านก็กำลังช่วยกันทำความสะอาดนะคะกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะก็เลย ทำความสะอาดก่อนจะพาน้องกลับบ้านนะคะ เราต้องทำความสะอาดให้มันสะอาดหูสะอาดตานะคะ มาบ้านเขาต้องทำบ้านเขาให้มันสะอาดสะอาดนะคะ เป็นยังไงสนุกไหมลูกได้มาเล่นดินทรายบ้านเขาเนี่ย เดี๋ยวถ้าลงช้างหนูเสร็จหนูก็จะได้มีดินทรายเล่นอย่างนี้แล้วลูก หนูชอบไหมครับ ชอบไหม มงคล ชอบไหม แม่กวาว แม่กวาวก็ดูมีความสุขนะคะแม่กวาวแม่กวาวของเรา ถ้าเราสร้างบ้านให้น้องมงคลเราก็จะทำสี่เสานะคะประมาณก็ความกว้างความยาวก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะสี่เสาขนาดสองเชือกมัดได้สบายเลยนะคะ สองเชือกมัดได้สบายเลย แล้วเราก็จะทำกรงเหล็กอย่างนี้ด้วยเผื่อปล่อยให้น้องมงคลเล่นนะคะวิ่งเล่นนะคะกรงเหล็กอย่างนี้นะคะกรงเหล็กอย่างนี้นะคะ เผื่อปล่อยให้น้องมงคลเล่นเนาะ ขอความอนุเคราะห์ขอความเมตตาจากแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะช่วยหนุนอาหารเอาช้างออนไลน์ด้วยนะคะวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์นะคะ สมทบทุนสร้างบ้านให้น้องนะคะ เลิกในการยกเสาเอกนะคะ วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนี้นะคะช่วงเช้าๆเลยนะคะ แม่ควานก็ได้จัดซื้อเสามาแล้วนะคะเสาสี่ต้นนะคะและมีแม่ เอฟ ซี ใจดีอุปการะในเรื่องของเสานะคะเดี๋ยวแม่ควานจะดำเนินการในการสร้างในการซื้อเหล็กมานะคะ ยังจะเหลือค่าสันไทยกับค่าช่างนะคะสันไทยกับค่าช่างเนาะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี อุดหนุนด้วยนะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะเรามา ร่วมกิจกรรมที่ซุ้มหลังคาเขียวนะคะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะซุ้มหลังคาเขียวนะคะอุ่นมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ช่องเล็กๆของเรานะคะ ทองกวาวน้องมงคล family ค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ